คือหลายคนก็มองว่าการกลับมาของการบินไทยทำให้ตลาดหุ้นไทยคึกคักมากยิ่งขึ้นพี่อ้วนมองยังไงคะ
อันนี้เห็นด้วยนะ เพราะว่าถ้ามองภาพนะครับ มีนักลงทุนเนี่ยติดการบินไทยเยอะนะ ติดแบบเงินจมอยู่ในนั้นเลย มีสหกรณ์มีกองทุนอะไรพวกนี้ เยอะมากเลย คือถ้าเกิดว่า พวกนี้หมุนได้อะ มันหมายถึงสภาพคล่องเนี่ยที่เคยค้างอยู่ในตัวของการบินไทยเนี่ยก็จะ กลับมาแล้วก็เข้ามาสู่ตลาดทุน จะเกิดการหมุนเงินรอบใหม่ละ พอคนมีกำไรก็จะขายแล้วก็เอาเงินไปต่อเงินได้ไง มีส่วนสำคัญเลยนะ มีไม่กี่เคสที่กลับมาได้ในลักษณะแบบนี้ มันก่อนหน้านี้มันมีแต่เข้าแผนฟื้นฟูแล้วก็หายไป มันก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยรู้สึกไม่มั่นใจ แล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยจุดอ่อนของการบินไทยการหนึ่ง มันมี3เรื่องนะ เรื่องแรกก็คือเรื่องการบริหารต้นทุนที่ operation เนี่ยมันหนักมาก อันที่2ก็คือ เรื่องของการ บริหารตัวของราคาน้ำมันกับค่าเงิน อันที่3ก็คือกำไรเนี่ยที่หามาที่เป็นกระแสเงินสดได้มาเท่าไหร่โดนดอกเบี้ยกินหมด การบินไทยเองเนี่ยถ้าเกิดเทียบ valuation กับสายการบินภูมิภาคนะครับ ส่วนใหญ่ก็ไปมองกับ สิงคโปร์แอร์ไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในเชิง valuation เราเองก็ถือว่า ยังไม่ได้แพงเมื่อเทียบกับเขานะครับ คราวนี้ราคาเนี่ยอันนี้เป็นแบบ full service เนี่ยมันอาจจะลงไปใกล้เคียง นะครับกับพวก low cost เนี่ยมันอาจจะทำให้คนเนี่ยตัดสินใจง่ายขึ้น เพราะว่า ถ้าเกิดว่าราคาใกล้เคียงกันมากๆเนี่ยเราโทรไปการบินไทยยังมีคนรับสายนะ แต่ถ้าเกิดโทรไปสายการบินต้นทุนต่ำเนี่ยไม่รู้ติดต่อใครนะ ถ้าเกิดว่าการบินไทยขึ้นไปใน valuation ที่ตึงๆเนี่ยกลับมาเล่นสายการบินตัวอื่นก่อน นะครับ แล้วก็จะตามมาด้วยคนที่ถือหุ้นเขา
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ในฝั่งของการบินไทยบ้างค่ะเพราะว่าในการกลับมาในรอบ 4 ปี เชื่อว่าสร้างความคึกคักให้กับตลาดพอสมควรนะคะอยากทราบว่าการกลับมาของการบินไทยเป็นส่งผลต่อ sentiment เชิงบวกในของตลาดหรือเปล่าคะหรือว่าในฝั่งของการบินไทยเนี่ยเขา คือหลายคนก็มองว่าการกลับมาของการบินไทยทำให้ตลาดหุ้นไทยคึกคักมากยิ่งขึ้นพี่อ้วนมองยังไงคะ
อันนี้เห็นด้วยนะ เพราะว่า คือถ้ามองภาพนะครับ มีนักลงทุนเนี่ย ติดการบินไทยเยอะ นะครับ แล้วก็ติดแบบเงินจมอยู่ในนั้นเลย นะครับ มันทั้งนักลงทุนรายบุคคล แล้วก็ ถ้าเกิดเปิดชื่อคนที่ไปลงทุนในการบินไทยเนี่ย นะฮะ มีสหกรณ์มีกองทุนอะไรพวกนี้ เยอะมากเลย นะครับ เนี่ยฮะ คือถ้าเกิดว่า พวกนี้หมุนได้อะ มันหมายถึงสภาพคล่องเนี่ยที่เคยค้างอยู่ในตัวของการบินไทยเนี่ยก็จะ กลับมาแล้วก็เข้ามาสู่ตลาดทุน นะครับก็จะเกิดการหมุนเงินรอบใหม่ละนะเพราะว่าพอคนมีกำไรก็จะขายแล้วก็เอาเงินไปต่อเงินได้ นะครับก็เลยคิดว่า มีส่วนสำคัญเลย นะครับที่ หนึ่งก็คือทำให้เงินเนี่ยหมุนได้กับสองก็คือ มันก็ มีไม่กี่เคสที่กลับมาได้ในลักษณะแบบนี้นะครับแต่ว่า ทำให้อย่างน้อยๆเนี่ยมันไม่ใช่ทุกเคสที่พอเกิดเรื่องของ การเข้าสู่แผนฟื้นฟูแล้วแบบ มันก่อนหน้านี้มันมีแต่เข้าแผนฟื้นฟูแล้วก็หายไป มันก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยรู้สึกไม่มั่นใจ ในแง่ของเรื่อง governance นะครับแล้วก็มาโดนหลายเคสเหลือเกินเกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องการจัดการบัญชีเรื่องอะไรพวกนี้เขาก็ผสมโลงกันไปหมดมารุมมาตุ้มกันไปหมดนะครับแต่พอการบินไทยเนี่ยซึ่งเป็นตัวใหญ่เนี่ยแล้วก็ ทีมผู้บริหารของการบินไทยเนี่ยต้องสุดยอดเลยนะที่สามารถฟื้นฟูการบินไทยกลับเข้ามาได้ด้วย market cap ในระดับแบบนี้เนี่ย มีความพยายามทำตั้งแต่สมัยผมเป็นนักวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานนะครับเปลี่ยน CEO หลายท่านแล้วก็ คือพยายามทุกคนเนี่ยมี target เหมือนกันว่าต้องเอาการบินไทยกลับเข้าสู่ SET 50 ให้ได้เพราะว่าเป็นสายการบินของประเทศชาตินะครับทำไม ไม่สามารถกลับเข้าไปอยู่ได้แม้แต่เซ็ต100ก่อนหน้านั้น นะครับแต่ว่าก็ไม่มีใครทำได้ นะแต่พอเป็น เนี่ยพอเข้าสู่แผนฟื้นฟูและทีมผู้บริหารชุดนี้ เปรี้ยงเดียวนะครับ ยังไงก็เข้าสู่ SET 50 เพราะว่าตอนนี้ Market Cap 300,000 ล้านเนี่ยเป็นอันดับ 12-13 ของตลาด นะครับอยู่แบบสบายๆเลยชิวๆรอประกาศก็คืออาจจะไม่ทันรอบเดือนธันวาที่จะประกาศแล้วก็เริ่มใช้ครึ่งปีแรกของปีหน้าอาจจะเป็นมิถุนาปีหน้าแต่ยังไงก็คือคนรู้อยู่แล้วว่าเข้าแน่ๆพอเข้าแน่ๆเนี่ยเขาต้องมีการโหลดไว้ก่อน นะครับก็ต้องมีการบินไทยไว้ในครอบครองกันก่อนอย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับก็ เลยมองอันนี้อันที่2ก็คือเหมือนสร้างความเชื่อมั่นนะให้กับนักลงทุนได้นะครับอันที่3ก็คือทำให้ sector ของเขาเนี่ยมีสีสัน นะพอการบินไทยเข้ามาเนี่ย วันนี้เราก็มีการ หยวนต้าเรามีการออกบทวิเคราะห์นะเดี๋ยวขออนุญาต อยู่ไหนแล้ว นะ ต้องไล่นิดนึง นะครับ
ได้เลยค่ะพี่วันเพราะว่าต้องบอกว่าเราเห็นบทวิเคราะห์นะคะของทางหยวนต้านะคะก็คือให้ราคาเป้าหมายของฝั่งการบินไทยที่สูงกว่าหลายๆคนที่ตั้งไว้ด้วยนะคะก็อยากจะทราบว่าหรืออาจจะมีปัจจัยอื่นเพิ่มเติมหรือเปล่าที่ทำให้หยวนต้ามองการบินไทยในรูปแบบนี้ค่ะพี่วัน
คือ ในส่วนของการบินไทยเนี่ยเรามองว่า เขาเป็นอย่างปีนี้ growth ค่อนข้างดี 27% นะครับกำไรก็ 28,000 ล้าน นะครับปีหน้าเนี่ยก็ประมาณสัก 30,000 ล้าน คือถ้าเกิดว่าดูในแง่ของ PE เนี่ยเทรดอยู่แบบ10ประมาณ10เท่าอ่ะนะครับแล้วก็ปันผลเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะหรอกนะเพราะว่าเพิ่งหลุดแผนฟื้นฟูมาแล้วก็ มีแผนที่จะขยายฝูงบินด้วย นะครับคราวนี้พอมีเรื่องของดีลกับสหรัฐเนี่ยการค้าเนี่ยอาจจะทำให้เขาเนี่ย เผลอๆได้ของถูกนะจากก่อนหน้านั้นเนี่ย ต้องซื้อแล้วมันอาจจะเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขา pricing กันยังไงนะครับแต่พอมันมีดีลว่าจะต้องซื้อ Boeing ซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ อันนี้ก็อาจจะทำให้ภาระทางการเงินในอนาคตเนี่ยในระยะยาวเนี่ยมันไม่หนักเกินไปเมื่อเทียบกับอดีตที่ผ่านมานะครับกับอีกการหนึ่งก็คือเรื่องของต้นทุนทางการเงินก็คงจะลดลงเรื่อยๆตามทิศทางอัตราดอกเบี้ยในประเทศ นะครับเราก็เลยคิดว่า เมื่อผนวกกับเรื่อง ของสายการบินต้นทุนต่ำเนี่ยที่มีการเพลี่ยงพล้ำไปบ้างนะครับ แล้วก็การบินไทยเองเนี่ยถ้าเกิดเทียบ valuation กับสายการบินภูมิภาคนะครับส่วนใหญ่ก็ไปมองกับ สิงคโปร์แอร์ไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับในเชิง valuation เราเองก็ถือว่า ยังไม่ได้แพงเมื่อเทียบกับเขานะครับ ก็เลยทำให้เราคิดว่าตอนแรกเนี่ยเราให้ราคาเหมาะสมเนี่ย 10.50 บาท แต่พอไปเทียบกับ peer แล้วเนี่ยยังถูกกว่า นะครับเราก็เลยปรับขึ้นไปเท่า peer เลยนะเพราะว่าปีนี้เนี่ย performance เนี่ยเขาน่าจะทำได้ดีจริงๆนะครับก็เลยปรับขึ้นไปเป็น 12.50 บาท นะสำหรับตัวของการบินไทย ก็ ผมว่าลุ้นได้ตลอดทั้งปีสำหรับเรื่องผลประกอบการที่จะเห็นการเติบโตนะครับเมื่อเทียบกับ AAV กับ BA เนี่ย อาจจะชะลอในช่วงไตรมาส2นะแล้วก็ไปลุ้นครึ่งปีหลังเอานะครับ คราวนี้ราคาหุ้นที่ขึ้นมาเนี่ย ก็เอาวันนี้ขึ้นอีก 7% นะครับถามว่ามี upside ไหมเมื่อเทียบกับราคาเหมาะสมมีนะเพราะเราให้ 12.50 บาทก็อาจจะเหลือ upside อยู่ประมาณสัก 12% แต่ 12% เนี่ยนักวิเคราะห์ไม่แนะนำให้ซื้อละ นะครับอย่างของหยวนต้าเนี่ยต้อง upside เกิน 15% ขึ้นไป นะครับถ้า 12% เราแนะนำเพียง trading ก็แปลว่า เข้าใกล้มูลค่าที่เหมาะสมนะ เปิดไฟส้มเตือนไว้ก่อนนะครับว่าแค่ trading เท่านั้นนะ trading ก็คือต้อง ถ้าเกิดหลุด จุด stop loss ก็ต้อง stop ด้วยเอาทางเทคนิคประกอบ แล้วผมก็มองว่า อย่าง AAV หรือ BA เนี่ย อันนี้ก็เทรดถูกเกินไปหรือเปล่านะอย่าง AAV เนี่ย PE 7 เท่าประมาณนี้ นะครับBA ก็อยู่ประมาณ 9 เท่า ก็ยังถูกนะครับเมื่อเทียบกับการบินไทย Price per book ยิ่งถูกใหญ่ นะครับก็เลยอาจจะมองเป็น Laggard play ที่ การบินไทยเนี่ยมาช่วยดึง valuation ของกลุ่มขึ้น นะครับก็ลองไป จับจังหวะในการเก็งกำไรในตัวของ AAV กับตัวของ BA ผมว่าก็เป็นทางเลือกที่ดูน่าสนใจนะครับถ้าเกิดว่าจะเก็งกำไรตามกันกับอีกชุดหุ้นหนึ่งครับก็คือถ้าเกิดว่าเราดูรายชื่อผู้ถือหุ้นเมื่อสักครู่เนี่ย ก็จะมีธนาคารกรุงไทยมีธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงเทพเนี่ยถืออยู่ประมาณสัก 2,400 ล้านหุ้น นะครับ อันนี้ก็อยู่ในมือแล้วนะประมาณสัก 25,000 ล้านนะครับ ธนาคารกรุงไทยก็ 1,300 ล้านหุ้นก็อยู่ในมือประมาณสัก 13,000 กว่าล้าน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย valuation ที่มันแฝงอยู่ในตัวของ การบินไทยเนี่ยผมว่า สุดท้ายเนี่ยนะคนก็ จะวนกลับมาเล่น ถ้าเกิดว่าการบินไทยขึ้นไปใน valuation ที่ตึงๆเนี่ยกลับมาเล่นสายการบินตัวอื่นก่อน นะครับ AVBA นะครับแล้วก็จะตามมาคนด้วยคนที่ถือหุ้นเขานะครับ BBL KTB นะครับแล้วก็ตัวของ TTB อย่างเงี้ยเป็นต้น นะถ้าเกิดว่าดูตัวที่ยัง laggard เนี่ยก็จะมี TTB แล้วก็ ตัวของ BBL แต่ดูตัวที่ถือเยอะที่สุดเลยคือ BBL เนี่ยจะได้ประโยชน์เยอะสุด นะครับก็ให้เป็น trading idea ไว้ประมาณนี้นะครับไปดูตัวตามอื่นๆที่จะได้ประโยชน์อันนี้น่า จะดีกว่าแต่ใครที่ชอบซิ่งเนี่ย จะไปเก็งกำไรการบินไทยก็ตอนนี้กราฟรายวันมันดูไม่ได้แล้ว ต้องดูกราฟราย5นาทีหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าดูกราฟราย5นาทีเนี่ยมันโอเคยังเป็น uptrend อยู่ก็เก็งกันไปได้นะครับจังหวะเบรกเนี่ย 11.4 ก็ตามไปดูอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับแต่ต้อง เป็นผมก็คงจะต้องเนี่ยลากตัว uptrend เนี่ย มันต้องเกาะเส้นนี้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่หลุดตรงนี้ลงมาก็เลิกนะก็ bye bye ตอนนี้อยู่ที่11 บาทอะไรอย่างเงี้ย ครับผม
ค่ะพี่อ้วนเราเห็นภาพกำไรของการบินไทยในการกลับมารอบนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยเราสามารถคาดหวังกำไรที่ดีหลังจากนี้ได้ไหมคะหรือว่ามันอาจจะเป็นกำไรดีในช่วงต้น
อันนี้เป็นเนื้อแท้แล้วนะครับก็คือ ไม่ได้มีส่วนผสมของเรื่องการขายสินทรัพย์แล้วนะครับผมก็เลยคิดว่า ด้วยเราใช้บริการแล้วกันนะ สมัยก่อนถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยถ้าเกิดว่า เราจองที่ไว้เนี่ยโดนเตะที่เรื่อยเลย นะครับไม่รู้ว่าใครมาเตะที่เราอุตส่าห์จ่ายเงินแล้วก็จองที่แบบโซนข้างหน้านะ เราจะได้ยืดขายาวๆแป๊บเดียวส่งอีเมลมาบอกว่าไม่ได้ละ นะครับแล้วปรากฏว่าเอ้ามีคนไปนั่งแทนเราเฉยเลยอะไรเงี้ยพวกเส้นสายก็คงเยอะนะสมัยก่อน เราก็คิดแบบนั้นมาตลอดเลยอันนี้คือคนรุ่นเก่า นะครับแต่ตอนนี้เนี่ย รู้สึกตรงไปตรงมานะ คือสมัยก่อนเนี่ยเคยขึ้นเครื่องบินแล้วเคยเห็นแอร์โฮสเตสอะ เปลี่ยนชุดแล้วก็ไปนั่งที่ที่แบบ เป็นที่แพงๆของเขาอะ เรายังรู้สึกเลยว่าอ๋อ ก็โอเคเขาให้สิทธิพนักงานดูแลพนักงานดีแต่ว่าดีเกินไปไหมอะไรเงี้ยในแง่สวัสดิการนะครับแล้วก็มีเพื่อนอยู่ที่การบินไทยทั้งที่เป็น นักบินนะครับเป็น ผู้ให้บริการบนเครื่องบินเนี่ยก็จะบอกว่า เดี๋ยวนี้แบบเข้มงวดเรื่องต้นทุนมากเลยนะครับอะไรที่ ไม่อย่างเราขึ้นเครื่องบินเราก็สัมผัสได้อะไรที่ไม่จำเป็นต้องแจกนะครับผู้โดยสารไม่ได้ร้องขอเนี่ยเขาก็ไม่ให้ก่อนนะครับก็เลยคิดว่า เขาดูจริงจังนะกับเรื่องของ การบริหารต้นทุนที่ไม่ให้มันฟุ้งเฟ้อเหมือนสมัยก่อน เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าถ้าเราตามเขาเนี่ยแล้วเราสัมผัสเห็นได้จริงเนี่ยก็คิดว่า มันน่าจะมั่นใจได้ระดับหนึ่งว่าการบริหารต้นทุนเนี่ยคงทำได้ดีที่เหลือเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับ เราเชื่อเรื่องภาคการท่องเที่ยวไหมของประเทศไทยอันที่สองก็คือการบริหารต้นทุนน้ำมัน นะครับเพราะว่าเขาใช้พวกนี้ บางทีมันก็จะมีoperation ดีแต่ว่าไปขาดทุนจากเรื่องของน้ำมัน นะครับขาดทุนจากเรื่องของ FX เนี่ยเยอะนะอย่างพวกแบบ AAV เนี่ยจะมีปัญหาตรงนี้เยอะนะเมื่อเทียบกับตัวของ BA นะครับก็เลยคิดว่า ระดับการบินไทยเนี่ยนะก่อนหน้านั้นก็มีปัญหาเรื่องนี้แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยพอเขาเปลี่ยนทีมนะการบริหารพวก น้ำมันการ hedging พวกค่าเงินอะไรพวกนี้ผมว่าเขาก็น่าจะทำได้ดีขึ้นนะครับอย่างเราเนี่ยเราคาดกำไรปีนี้ 28,000 ปีหน้า 29,000 ปีถัดไป 30,000 เนี่ยก็คือ ตามเรื่องอะไรก็คือ assumption ว่าการท่องเที่ยวเนี่ยใกล้เคียงกับปัจจุบันแหละนะครับคงไม่ได้ดีกว่าณตอนนี้มากนักนะครับแต่ว่าจะมีการขยายฝูงบินด้วย นะซึ่งพอการบินไทยเนี่ยขยายฝูงบินนั่นก็หมายความว่าสามารถจะขยายเส้นทางการบินได้มากขึ้น นะครับถ้าเกิดว่าฝูงบินใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็ economy of scale นะในการ บริหารต้นทุนผมว่าคงทำได้ค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับ สายการบินอื่นๆคราวนี้ราคาเนี่ยอันนี้เป็นแบบ full service เนี่ยมันอาจจะลงไปใกล้เคียง นะครับกับพวก low cost เนี่ยมันอาจจะทำให้คนเนี่ยตัดสินใจง่ายขึ้นเพราะว่า ถ้าเกิดว่าราคาใกล้เคียงกันมากๆเนี่ยเราโทรไปการบินไทยยังมีคนรับสายนะ แต่ถ้าเกิดโทรไปสายการบินต้นทุนต่ำเนี่ยไม่รู้ติดต่อใครนะ มันติดต่อยากมากในการแก้ไขข้อมูลอะไรพวกนี้นะครับผมว่า เขาไปได้ นะครับอันนี้คือเราเห็นเรื่องของการบริหารต้นทุนเนี่ย มันทำได้ดีมากแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยจุดอ่อนของการบินไทยการหนึ่ง มันมี3เรื่องนะ ผมเคยดูการบินไทยมาก่อนแล้วพอดูงบการเงินแล้วก็ ไม่อยากคืองงมากเลยนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องการบริหารต้นทุนที่ operation เนี่ยมันหนักมากนะฮะก็เล่าให้ฟังไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของพนักงานอันที่2ก็คือ เรื่องของการบริหารตัวของราคาน้ำมันกับค่าเงิน นะครับอันนี้ก็ดูเหมือนมีแผนในการ hedging แต่ว่า hedging ผิดทางตลอดสมัยก่อน นะครับ สู้ไม่ hedge ดีกว่าตอนนั้นเราเป็นนักวิเคราะห์เราคิดแบบนั้นอันที่3ก็คือกำไรเนี่ยที่หามาที่เป็นกระแสเงินสดได้มาเท่าไหร่โดนดอกเบี้ยกินหมด นะแต่ตอนนี้พอแปลงหนี้เป็นทุนเนี่ยจะเห็นว่าฐานะทางการเงินเขา ดีขึ้น นะครับ ตัว net gearing เนี่ยอยู่ประมาณ 60% เท่านั้นเองถ้าเกิดแปลงเป็น DE ก็อยู่ประมาณ 0.5 0.6 เท่าประมาณนี้ นะครับพอภาระทางการเงินเนี่ยมันไม่ได้เข้ามากดดันแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ operation ของเขาเนี่ยมันสะท้อนผลการดำเนินงานได้ดีขึ้นนี่พยายามไปดู งบด้านหลังนักลงทุนจะได้เห็นภาพว่าตอนนี้ DE ของเขาเนี่ย เวลาเราดูเนี่ยดูฐานะทางการเงินเราก็ดูตัวนี้ นะครับ debt to equity เนี่ยอยู่ประมาณ 1.4 นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น net debt นะครับก็คือเอาเงินสดเนี่ยมาหัก หนี้ออกไปบางส่วนเนี่ยอย่างที่บอกนะครับมันอยู่ 61 62% ก็คือ 0.6 เท่า net DE ถือว่า ค่อนข้างโอเคเลยนะสำหรับธุรกิจสายการบินถ้าเกิดว่าบริหารหนี้ได้ระดับต่ำแบบนี้ได้เปรียบ นะครับอย่างใครที่มีหนี้สูงๆเนี่ยเสียเปรียบเวลาที่ ดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ย เขาไม่สามารถทำการตลาดอะไรได้เลยว่าดอกเบี้ยมันค้ำคอเขาละ นะพอจะลดราคาตั๋วลงมาก็เดี๋ยวไม่พอจ่ายดอกเบี้ยอีกแต่เนี้ยสบาย นะครับศักยภาพในการแข่งขันเนี่ย ผมว่าณตอนนี้สำหรับการบินไทยนะ คือ รักคุณเท่าฟ้าเลยนะครับมันติดลมบนน่ะแน่นอน นะครับ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ